สวัสดีค่ะ น้องฟิวนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ NAP Reviewer ชวนเที่ยวออนไลน์ Style Exclusive ค่ะ รายการของเรานะคะจะแนะนำโปรแกรมท่องเที่ยวที่ Exclusive New Normal กลุ่มเล็กๆ ระยะทางไม่เกิน 300 กิโลเมตร และทุกที่มีมาตรฐานความปลอดภัยค่ะ และวันนี้นะคะน้องฟิวค่ะ จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรี <laughs> กับสถานที่ท่องเที่ยวแรกค่ะ ร้านอาหารคีรีมันตรานะคะ เราจะไปทานอาหารกันท่ามกลางเสน่ห์แห่งขุนเขาค่ะ บนพื้นที่กว่า 40 ไร่ค่ะ บริหารงานโดยในเครือ K Group นั่นเอง เปิดให้บริการค่ะ ทุกวันเลยตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะจ๊ะ ทานข้าวกับวิวพาโนรามาหรือที่เรียกว่าสะพานปลาที่ห้ามพลาดนะคะ indoor เนี่ยรับได้ 150 คน และก็ outdoor รับได้ถึง 800 คนค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเมนูเด็ดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นห่อหมกโบราณค่ะ เสิร์ฟในโอ่งหม้อดินใบจิ๋วนะคะ ถ้าใครชอบทานห่อหมกใบยอ ต้องห้ามพลาดเลยเด็ดขาดขีดเส้นใต้ 3 เส้นนะคะ และอีกหนึ่งเมนูเด็ดค่ะ ได้แก่เมี่ยงปลาทับทิม รสชาติจัดจ้านนะคะ ปลาจะถูกหั่นค่ะ เป็นชิ้นกรอบราดด้วยน้ำยำ น้ำลายไหลมากค่ะ สามารถตักปลาชิ้นพอดีคำทานกับใบชะพลูที่เราเสิร์ฟมาในจานได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ขออนุญาตนำเสนอส่วนของมุมถ่ายรูปที่ห้ามพลาดค่ะ และไปต่อกันที่ The Village Farm to Cafe นะคะ ตั้งอยู่บริเวณภายในที่เดียวกันเลยค่ะ ติดกันเลยกินข้าวเสร็จมากินของหวานต่อได้เลยค่ะ เป็นร้านคาเฟ่สไตล์โรงนา อาหารแบบฟิวชั่นนั่นเองนะคะ เปิดให้บริการค่ะทุกวันเหมือนกันค่ะ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มเลยนะคะ นอกจากอาหารอร่อยแล้วค่ะ ยังมีกิจกรรมปั่นจักรยานด้วยนะจ๊ะ ให้บริการฟรี เพื่อไปเช็คอินที่อุโมงค์ไม้ไผ่ค่ะ สามารถเข้าชมโรงเรือนเมลอนสายพันธุ์คิโมชิได้นะคะ จากญี่ปุ่นเลยนะคะ หวานกรอบพร้อมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเมลอนต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ต่อด้วยเมนูเด็ดค่ะ ซี่โครงบาร์บีคิวเท็กซัสและ Parma ham เมลอน น่ากินมากค่ะ ส่วนของหวานนะคะ ต้องถ่ายรูปอัพลง IG เก๋ๆค่ะ ด้วยเมนูเต่าปังลุยสวนค่ะ เป็นขนมปังไส้ครีมเมลอนลาวาไหลเยิ้มๆ เสิร์ฟคู่กับเมลอนสดและซอสเมลอนค่ะ น่ากินอีกแล้ว ต่อค่ะกับเครื่องดื่มเมลอนไลท์ค่ะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นส่วนผสมของโยเกิร์ต เมล็ดเชีย นมอัลมอนด์นะคะ และประเภทชาสกัดเย็นก็ยังมีนะคะ และเรามาเข้าที่พักกันดีกว่าค่ะ กับ Frida Friday Boutique Hotel นะคะ เป็น hotel boutique ระดับ 4 ดาวบวกบวกบวกเลยค่ะ ตกแต่งสไตล์โบฮีเมียน ตัวตึกสีฟ้า ห้องพักสีขาวสะดุดตา มีห้องพัก 2 แบบด้วยกันค่ะ Bohemian Room และ Bohemian Family Room ค่ะ และจุดห้ามพลาดในการอัพรูปลงโซเชียลนะคะ กับกำแพงนกยูง อุโมงค์บันไดระหว่างตึกและดาดฟ้าของตึก และต้นหญ้าบวกตึกฟ้าที่สวยงามค่ะ และเรานะคะออกมาทานข้าวเย็นกันค่ะ กับที่นี่เลยจ้ะบ้านกลางฟาร์มหรือร้านช้อนทองนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาค่ะ ตกแต่งสไตล์ยุโรป English Cottage Farm ค่ะ มีฟาร์มแกะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งที่จะปล่อยออกมาเดินเล่นช่วงเย็นด้วยนะคะ เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ ไม่เหมือนใครเลยค่ะ กับขาหมูเยอรมันค่ะ ที่กรอบนอก นุ่มใน แบบฉบับที่ไม่เหมือนใคร เคยน้ำลายแป๊บหนึ่งทานคู่กับมันฝรั่งและซอสสูตรลับของเฉพาะบ้านกลางฟาร์มเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม กับโปรแกรมท่องเที่ยววันแรกของเราค่ะ ความสุขยังไม่จบลงนะคะ ขอพาทุกท่านไปต่อกันวันที่2เลยค่ะ ตื่นเช้าๆนะคะ มากันที่นี่ค่ะ กับต้นจามจุรียักษ์ค่ะ เมื่อมาถึงค่ะจะตื่นเต้นเร้าใจมาก และตะลึงเฮ้ย ในความใหญ่โตของต้นไม้นี้ค่ะ และกิ่งก้านสาขาสวยงามร่มรื่น ต้นจามจุรีนะคะ มีอายุมากกว่า 100 ปี ว้าว ขนาด 10 คนโอบค่ะ รัศมีทรงพุ่มเฉลี่ย 25.87 เมตร ใหญ่มากนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของร่มเงาค่ะ ประมาณ 51 เมตร โอ้ my god ความสูงจากพื้นที่ถึงยอดค่ะ 20 เมตร โอ้โห พื้นที่ทั้งหมดค่ะ 1 ไร่ 2 งาน 4 ตารางวา ใหญ่ยักษ์มากจริงๆค่ะ จากต้นจามจุรียักษ์ค่ะ เรามากันที่ไร่กาลเวลาค่ะ กับสโลแกนของเขานะคะ เพราะมุ่งมั่น เพราะปลูกไร่ รักดินอินทรีย์ แบ่งปันสุข ชีวิตยั่งยืน We Go Organic ค่ะนะคะ ที่นี่ค่ะเขาบอกว่าปลูกผักหลายชนิดเลยค่ะ และผักที่เป็นสินค้าหลักก็คือผักสลัดแปลงดินนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังขนายค่ะอำเภอท่าม่วง ผักสลัดแปลงดินเนี่ยมีรสชาติอร่อย กรอบ ฉ่ำ ไม่ฝาด ใครกินก็ต้องติดใจนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีการจัดส่งถึงมือในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะ สุดยอดมากค่ะ สามารถเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ค่ะ ได้ที่ Facebook ไร่กาลเวลาออร์แกนิกฟาร์มจ้า เรามาทานอาหารกลางวันกันดีกว่าค่ะ กับที่ฟาร์มคาเฟ่เดอกาลเวลานะคะ เขาบอกว่ามีการตกแต่งบรรยากาศแนววินเทจเลยจ้า แบ่งเป็น 3 โซนนะคะร้านนี้ค่ะ พิเศษที่ทั้งคาว หวานและเครื่องดื่มเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ มีสูตรพิเศษของทางร้านโดยเฉพาะด้วยอยากลิ้มลองมากๆนะคะ กับเมนูเด็ดเมนูแรกค่ะนำเสนอโดย ผัดไทยต้นอ่อนออร์แกนิกไร่กาลเวลานะคะ โอ้โห ดูซีดูจากรูป น่ากินมากค่ะ ที่มาแบบจัดเต็มมากทั้งกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ เผาพอสะดุ้ง แค่นี้พอนะคะ ให้เนื้อยังหวานมาพร้อมกับผัดไทยแบบครบเครื่อง เส้นเหนียวนุ่ม รสชาติหวานหอมมัน โอ้โหบรรยายแล้วน้ำลายไหลมาก กินเคียงกับต้นอ่อนทานตะวันแบบสดๆเคี้ยวกรอบหวานค่ะ และนี่ค่ะคือโปรแกรมท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ทุกท่านค่ะ จะไม่พลาดทุกจุดไฮไลท์ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ อยากให้น้องฟิวค่ะ พาไปท่องเที่ยวที่ใดทำโปรแกรมที่ไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ NAP Reviewer ชวนเที่ยวออนไลน์ Style Exclusive ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ